ก็ได้ครับ
เอาแมวไม่ให้อุ้ม
สองอันลูกรีบเดินไปไหนโอเค
อ๋อโอเคครับผม
ไม่เมียวไม่เมียว
ที่ว่าไม่เปลี่ยนชุดเหรอ ว่าไม่เปลี่ยนชุดเหรอ
แม่ยังไม่ว่างตอนนั้นก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยน ใช่แล้ว
เรียบร้อยครับ
โอ้โห แกร็บเลย
เอาแทนไปยังอ่ะ
โหลอะไรนะครับ
เอามาได้มากี่อัน
ได้มาอย่างละอันครับแต่ว่าเมื่อกี้พี่เขาแคสไปเดี๋ยวรอ
นี่มันมือขวาสโมกกี้ชัด
รอเดี๋ยวป้าเข้ามาแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวรอเสร็จ
มือขวาสโมกกี้
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
กติกาใครยังไม่รู้อีกมั้งเอ่ย
รุดบอยรุดบอย
ที่ ประกาศไปแล้วเมื่อกี้ หรือใครมีข้อสงสัยอะไรยังไงบ้าง
มันจะกินด้วยกันไม่ได้นะสิ
ผมครับ
ว่า
อยากรู้ว่าต่อยได้ไหมครับ
ต่อยไม่ได้ครับมันคือการประลองเวทนะ
โอเคครับ
ครับผม
ไอฮิวกับชุบนี่คือครั้งหนึ่งต่อทีมหรือต่อคนครับ
ก็คือจะมี support 2ใช่ไหม
ใช่ครับ
support 2คนน่ะจะมีอย่างละหนึ่งนะ ก็คือการแข่งรอบหนึ่งอ่ะก็คือจะสามารถใช้ได้แค่คนละครั้งก็คืออย่างละครั้งอ่ะ
อ๋ออย่างละครั้ง
ใช่
ก็คือชุบได้2ครั้งนี่เหรอครับผม
ใช่ก็คือคนหนึ่งชุบคนหนึ่งอีกคนหนึ่งชุบอีกคนหนึ่งอะไรพวกเนี้ยได้
อ๋อโอเคครับ
ฮิวเหมือนกัน
ชิว
เอาเรียกแมว
ชิว
แมวไม่ยอม
มึงจำจังหวะที่กูชุบใครวะพี่โลเวลปะหรือโลเลนไม่รู้
เหมือน
แต่มึงไล่เวทใส่กูอะ
ได้ไหมครับ
ขอบคุณค่ะเรียบร้อยค่ะ
เอาแบบนั้นแหละ
ไม่สามารถใช้น้ำยาวิ่งได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่สามารถใช้น้ำยาพวกวิ่งกระโดดหรือว่าอะไรได้เลย เป็นการแบบว่า
เวทล็อกเหรอ
เรียบร้อยค่ะเจ๊
เวทล็อกเหรอ
ยม
เวทล็อกจริงๆก็ใช้ไม่ได้นะคือไม่ใช้ดีกว่า เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่มีเนาะมัน
จับตัวทันทีเลยอะ
ใช่ก็คือเวทล็อกห้ามใช้น้ำยาที่มันเพิ่มความเร็วในการวิ่งหรือการกระโดดห้ามใช้นะครับ
ระวังโดนม้ากินนะเปลี่ยนชุดไหมลูก
เปลี่ยนค่ะแม่เป็น
ได้แค่เวทกายภาพใช่ไหม
สีไหน
ตรงนี้แหละ
ใส่ support สามารถโจมตีได้ไหมคะ
โจมตีได้ครับปกติเลย
โอเคครับ
กระเป๋า54ครับ
support สามารถอุ้มเพื่อนไปรักษาที่อื่นได้ไหมครับ
ขอบคุณค่ะแม่
เพื่อนที่สลบ
ไปรักษา
ไปชุบนะครับ
ไปชุบที่ไหน
ไปบอกแม่ยัง
เนี่ยครับไป
ก็หนีอะ
สีไหนได้ยัง
พี่ได้ยังอ่ะ
ได้แล้ว
จริงๆแล้วก็ถามว่าทำได้ไหมมันก็ทำได้
อะไรนะน้องน่ารักอยากกิน
มันจะยืนเฉย
1 8เท่าไหร่ไม่รู้เสื้อข้างหน้าเป็นเสื้อศาสตราจารย์
ขาวอ่ะ
ทำไมแมวตัวนี้มันอ้วนอวบอ้วนดีจังน่าเอาไปย่างกิน
ไล่จนกว่าจะสลบใช่ไหมครับ ทีมเลย
ใช่ต้องสลบทุกคนของทีมอีกฝั่งหนึ่งนะจะถือว่านับเป็น1แต้มนะครับนับเป็น1คะแนนนะ
เอากินเยอะไปหน่อย
ลำดับรางวัลจะมีอยู่3รางวัลทั้งหมดนะครับแล้วก็จะมีรางวัลชดเชยให้สำหรับคนที่ร่วมลงการประลองด้วยนะครับ
นี่แหละคือรางวัลของเราร่วมงาน
ในเข้าร่วมไม่ได้
เข้ารวมครับไปเน้นเข้าที่หนึ่งครับ
เชื่อไหม
ทีม MG ครับกับทีม MT ครับออกมาข้างหน้าเลยฮะ
ไปที่เหลือนะครับ
ถือไม้กระทาด้วยทุกคน
ถือไม้กระทาด้วย
เดี๋ยวแม่อุ้มขึ้นไปแล้วกัน
แต่อาจารย์ลิเซเต้ครับ
ค่ะ
ไม่ได้เวท
ศาสตราจารย์ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
เรื่องลำคอนี่เปิดเป็นร้องเพลงหรือตะโกนนะครับ
เอาจริงๆเราก็คือเราสื่อสารกันเอง ได้มันก็ปกติก็ตะโกนก็ได้นะ
เอาแต่ผมกลัวเพื่อนไม่ได้ยินอ่ะ
ตะโกนถึงอยู่ตะโกนถึงอยู่แหละ
ถ้าเกิดเราพูดร้องเพลงทีมอื่นเขาก็จะได้ยินนะ
เรียบร้อย
มันคือการรบกวนฝั่งตรงข้ามในรูปแบบหนึ่ง
มันเป็นแผนครับ มันเป็นแผน
มันคือการรบกวน
แค่ตะโกนพอเนาะไม่ต้องถึงกับร้องเพลงหรอก
เพราะเราอยู่ไม่น่าอยู่
มันเป็นแผน
เราจะอยู่ด้วยกันแล้วเราก็จะได้ไปใส่กันโอเคปะ
โอเค ชิวๆสบายๆอย่าตึง ไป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 เพื่อนสลบเพื่อนสลบเพื่อนสลบ หมอช่วยเพื่อนหน่อย โอ้โหแล้วสลบกันหมดเลย หมออยู่ไหนหมออยู่ไหน
กูตายตั้งแต่แรกเลย
หมอแม่งโดนเวทน้ำสองอันนะเอามึงเอาไงอะ
สองทีมมารวมก่อนครับเดี๋ยวเช็คก่อนเนาะว่าเวทชุกเวททิวใครใช้ไปแล้วมั่งเดี๋ยวมาเบิกเพิ่มนะครับผม
ใช้ไปหนึ่ง
ไม่ได้ใช้เลยครับตายก่อนครับ
ไม่ทัน
แต่มีดั้งเดิมนะเหลือ19
โอเคถ้าเกิดสมมติว่าคนไหน ใช้ไปแล้วให้ออกมา ไปหา เสื้อเขียวเลยครับบอกว่าเขาเบิกครับ
เปิดร้องเพลงไปเลยสื่อสารไม่รู้เรื่องว่าใครโดนใครไม่โดน
คือกูโดนแบบไม่ได้รู้
ศาสตราจารย์ครับ เรื่องพวก เรื่องอย่างสไลด์กิ้งอย่างนี้ได้ไหมครับ
ใช่ไหมคะจอน
ได้ครับ
ได้ใช่ไหมโอเคครับ ไปเปิดร้องเพลงเลย
ยังไม่ได้ลุกเลย
เนี่ยมันเวทแม่งปีสองทุกคนเลยปะวะ
เปิดร้องเพลงเปิดร้องเพลง
ก็เขาปีสามปีสี่
เวทปีสามแล้วพวกนั้นอ่ะ
เขาปีสามกันหมดเลย
แล้วอ่ะปีสามหมดเลย
เอาไม่
แม่งล้มทีคือตายเลยอ่ะล้มทีคือไม่ได้ลุกเลยตะเกียบแม่งเวทปีสามหมดเลย
เออไม่ได้แฟร์เลยอ่ะ
แม่งตุ้มตุ้มตุ้มแล้วก็ระเบิดน้ำตามไปเลยโอ้โหแตกแล้ว
มัน
เดียวอ่ะ
มันไอ้นี่ได้มันอะไรวะมันสไลด์ได้อะ
หลบไม่ได้
วิ่งเป็นวงกลมไว้เอาเป็นวงกลมไว้วิ่งวนวงกลม
ถ้าพร้อมแล้วขอยกมือขึ้น
ยกมือขึ้น
ทีม MT พร้อมแล้วนะครับผมทีม MT
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วนะ
ครับ
พร้อมแล้ว3 2
สายโดนสายโดนโอ้โหไม่รอดหรอกเขาไล่แม่นกว่าวะไอ้เหี้ยเขาไล่แม่นกว่าวะไอ้เหี้ย
เอ้าเมื่อกี้ผม
เอาใหม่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 
แต่นายตัวตลก
ขออยู่ครับ
ขอด้วยครับ
เวทคิว
มานี่มานี่มานี่ใครไม่เกี่ยวมานี่
ตอนนี้นะครับ 2-0 แล้วครับ MT นำนะครับผมใครยัง
เอางี้ดีกว่า
ใช้เวท
เขารู้เว้ยว่าเวทอยู่กับใครเขารู้ว่าเวทอยู่กับใครเว้ย
เอางี้ดีกว่า
ไอ้เหี้ยเขารู้กูสามคนน่ะมึงคิดดูดิ
เงียบเงียบเปิดพูดธรรมดาเราลุมคนเดียวเลยดีกว่า
ว่างั้นแหละ
เราเล็งกันใครอยู่ใกล้ๆตะโกนเลยเอาซ้ายมือก่อนคนนึง
ถ้าเกิดตีตื้นไม่ได้ทีนี้เราจะตกรอบแล้วนะครับ
ก็คือเราต้องได้วินหนึ่งอ่ะเราถึงจะต่อชีวิตได้
ตาย
พูดธรรมดานะก็คือ
ของทีมถ้าเกิด
ปรับเป็นพูดธรรมดา
เขารู้ไว้ว่าเวทอยู่กับใครใครก็ได้เอาเวทกับกูไป
พูดธรรมดานะ เดี๋ยวรอเพื่อนก่อน
ทีมโดล่านะครับ ไปรับเด็กในสังกัดด้วยนะครับผม
มานี่มานี่พระภัย
ต้องการอะไรครับป้าภัย
ชุบ
ป้าภัยค่ะอ๋อชุบใช่ไหมโอเคขอบคุณนะคะ
มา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 เดี๋ยวคุยใหม่
พร้อมหรือยังเอ่ยทั้งสองทีม
ยังครับยัง
ยังนะโอเค
อย่างเนี่ย
เน้นเขาร่วมจริงๆแล้ว
แป๊บนึงนะคะ
มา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 เดี๋ยวคุยใหม่
เก่งเป็นนึงเอาไปชุบกัน
ได้ไหมเอ่ย
ครับได้แล้วครับ
ใครพร้อมแล้วขอยกมือขึ้น
ยกมือขึ้น
ยัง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 
ทาง MG พร้อมแล้วนะครับ MG ว่าไง
รวมก่อนรวมก่อนรวมก่อนยังครับขอแป๊บนึง
ยังครับนะครับกำลังปรึกษากันอยู่นะครับแต่เขาจะเปิดร้องเพลงให้เราฟังครับว่า
เปิดคุยธรรมดานะเปิดคุยธรรมดา
ใช่แล้วครับ
ก็คือ ตอนนี้เขารู้ใช่ไหมว่าเราอยู่เลยเราเห็นเราเอาตัวซ้ายก่อน
นะสามารถเดินผ่านกันได้นะครับผม
เราถมซ้ายก่อนดีกว่า
ตำรวจไม่จับครับแต่
เราวิ่งเป็นวงกลมนะเวลาจะหลบ skill อะวิ่งไปเลยกลมๆอะ
พยายามใช้หน่อย
พยายามเห็นว่าฝั่งนู้นใครล้มอะไล่เวทซ้ำไปเลยนะถ้ามีอะ
นี่กูโดนถี่มากคือเขาอะใช้ถี่มากแม่งกูมีแค่เวทเดียวเอง
ไม่คือตอนนี้ทำไมกูได้เสียงแปลกวะ
เราเสียเปรียบ
พร้อมยังเอาหน้าสู้ๆพร้อมแล้วครับ
ๆมาสู้
เดี๋ยว
โอเคพร้อมแล้วเนาะ3 2 1ยิงครับ ไป
สายลมสายลม
ช่วยด้วย
สายลมสายลมสายลม เฮ้ยใครล่วงวะ ซ้ำดิซ้ำดิ
เหลือสองเหลือสองเหลือสองหมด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 ไหมหมดแล้วหมดแล้วล่ะ
ไม่ไหวว่ะ
หมดแล้ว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 
เย้ยแพ้สัตว์ มันว่ะ
ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับคู่แรกนะครับ ระหว่าง MG กับ MT นะครับ สกอร์นะครับ MT ชนะ MG
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
สุดยอด
เอาใหม่ครับเดี๋ยวปีหน้าแก้มือกันครับ
รอบทำคาถาเวทสูงๆกัน
มาครับ
ยังอยู่ปี
คนเก่งเก่งนะเก่งนะเก่งนะทุกคนเก่งนะเก่ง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 
ทำไมเขาว่าเก่งมันปลอมๆยังไง
ไม่ปลอมไม่ปลอมจริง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  อันนี้จริงอันนี้จริง
แอบปั่นแอบปั่นแอบปั่น
ตายแล้วเหรอ เอ้ยเรียกศาสตราจารย์มาเรียกศาสตราจารย์มา
ตายแล้วเหรอ
เฮ้ยหนีก่อน โอ้โหไอ้เหี้ย
เด้งหน่อยครับเด้งหน่อย
กูโดนอีกแล้ว
เสื้อแจ็คเก็ตดำนี่ใช่ไหมคะ เซฟ
<laughs>